นี่ มาจิบชาแล้วคุยกันหน่อยดีไหมท่านบารอน อะอะอะไรนะ เฮ้ยเจ้าคนไร้มารยาทกล้าดียังไงมาทำกิริยาแบบนี้ต่อหน้าท่านบารอนนะฮะ เอ้ย อ่ะอ่ะอ่ะอยู่เฉยๆดีกว่านะแกนะไม่ใช่เรื่องที่เจ้าจะตัดสินใจ เอ้ยอะอะไรกัน เจ้าเจ้ากล้าดียังไงถึงมาก่อเรื่องไร้มารยาทเช่นนี้ต่อหน้าข้าเหรอมัวยืนเบื่ออะไรกันอยู่ได้โยนพวกมันออกไปเดี๋ยวนี้ นี่ ข้าไม่ได้ตั้งใจจะหยาบคายเลยแม้แต่น้อยนะ แค่จะมาทวงค่าชดเชยเท่านั้นเอง อ๋อ ข้าค่าชดเชยอะไรของเจ้า เบลินดาเออ ข้าจับผู้จัดการของท่านได้คาหนังคาเขาว่าโกงในบ่อนของท่านเอง เพราะเรื่องนี้ข้ากับคลอสเกือบจะเสียเงินทั้งหมดที่ลงเดิมพันไป เออ ท่านบารอนมันไม่จริงนะมันกับอันตั้งหากพวกมันตั้งหากที่ใส่ร้ายข้า หน่อยก็หงหน้าด้านๆเลยนะยะ ไม่คิดเลยว่าจะมีใครจัดการไอ้แข็งน่ารำคาญนี่ได้ เอาเถอะแล้วเจ้าต้องการอะไรจากข้า ในบ่อนพนันความไว้เนื้อเชื่อใจเป็นสิ่งสำคัญยิ่ง ฉะนั้นจึงห้ามมีการโกงอันเด็ดขาดข้ากลับคอนมีสิทธิ์ที่จะเรียกค่าชดเชยที่สมเหตุสมผลจากท่านบารอนออสเทิร์น อืมแต่คนของข้าก็บอกอยู่ว่าถูกใส่ร้ายไม่ใช่หรือยังไง แบบนี้ข้าจะเชื่อคำพูดของใครดีล่ะไปศาลตัดสินกันเอาเองก็แล้วกันยังไงก็ตามเรื่องนี้ก็ไม่เกี่ยวอะไรกับข้าอยู่แล้ว ทำไมจะไม่เกี่ยวล่ะ หมายความว่าอย่างไง ข้าได้ยินมาว่ารายได้ของท่านกว่าครึ่งมาจากบ่อนพนันแห่งนี้โดยเฉพาะที่ซึ่งเหล่าขุนนางจากอาณาประเทศมารวมตัวกัน หากมีข่าวลือแพร่สะพัดว่าคนของท่านถูกจับได้ว่าโกงท่านก็จะถูกตราหน้าว่าเป็นผู้หลอกลวงเหล่าชนชั้นสูง น่าสนใจนักว่าเรื่องนี้นะจะลงเอยอย่างไร เอ้ย เจ้าเจ้าสารเลวเจ้ากล้าดียังไงเมื่อได้ค่าไถ่เพื่อแลกกับการปิดปากของเจ้า ค่าชดเชยเงินจำนวนสองเท่าของที่วางอยู่ตรงนี้ และอีกอย่างปล่อยตัวแอนนาอาคิอุสซะ เออ หากท่านยอมทำตามข้าจะถือว่าเรื่องในวันนี้ไม่เคยเกิดขึ้น งั้นเหรอแบบนี้เองสินะ ครอสเจ้ากล้านี่ละคุณข้าหรืออ๋อ ข้าให้โอกาสเจ้าช่วยนางที่สมควรถูกประหารไปนานแล้วแต่เจ้าก็เลือกที่จะไปสมคบคิดกับขุนนางต่างชาติพวกนั้นแล้วปล้นข้าอย่างนั้นเหรอ ดูถ้าเราจะมีปัญหานิดหน่อยเจ้าหลบไปก่อนนะ นี่นายน้อยวางแผนเรื่องทั้งหมดเอาไว้แล้วเหรอเนี่ย เบลินดาขอยืมกิจเจ้าหน่อยสิ ข้าก็แค่สังหารเจ้าทั้งหมดตรงนี้ซะแค่นี้ก็ไม่เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นแล้วจากการหกมันซะ โอ้โห เออเออ เคอาเบลินดาย้ายถึงตายละ ชิก็ได้ เอ้ย เออ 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 เออเอ้ย นี่มันอะไรกัน ทำไมถึงมีคนยอมทำถึงเพียงนี้ เพื่อคนอย่างข้า ข้าต้องการเจ้า ที่ผ่านมาข้าเชื่อเสมอว่า การแสดงความเมตตาต่อกันโดยไร้เหตุผลนะมันเป็นเรื่องเพ้อฝันเท่านั้นแหละ บะบังอาจนักที่ปฏิบัติต่อข้าเช่นนี้ข้าเป็นถึงคุณนางนะ ข้าขอย้ำอีกครั้งจงมอบเงินและแอนนาให้พวกเรา หากท่านข้องใจสิ่งใด ในเมื่อเขาทำขนาดนี้เพื่อข้าข้าจะปฏิเสธพวกเขาได้ยังไงล่ะ หากท่านข้องใจแล้วก็บารอนออสเทิร์นวันหลังก็ไปหาบารอนเฟรดที่อาณาจักรดูทาเนียแล้วกัน พวกเราพร้อมต้อนรับแขกอย่างดีเสมอ เพื่อที่จะไม่ต้องมาเสียใจในภายหลัง นี่ จะไม่ใช้ชีวิตร่วมกับแอนนาอีกแล้วจริงหรือ ก็คงงั้นแหละแอนนาคงจะสบายใจกว่า หากได้กลับไปอยู่บ้านเกิดของนางดีกว่าอยู่ใกล้คนที่พรากชีวิตบิดาของนางไป เพราะท้ายที่สุดแล้วข้าก็ไม่ได้ช่วยนางออกมาด้วยตัวเองด้วยซ้ำ อืม ถือว่าข้าชดใช้ให้เจ้าแล้วนะคลอด สำหรับสิ่งที่ข้าทำลงไปเพียงเพราะถูกครอบงำด้วยความเครียดแค้น อืม นี่ อากาศดีใช้ได้เลยนะหากมีโอกาสก็จัดการกับท่านเจ้าเมืองซะสิดินแดนแถบนี้นะคงง่ายที่จะเข้ามาตั้งรกรากนะจะอยากให้ข้าจัดการตัวเองอย่างนั้นเหรออะไรนะ นี่เกิดอาณาเขตของท่านทั้งหมดเลยงั้นเหรอแน่นอนข้าตัดสินใจติดตามท่านมาก็เพราะท่านดูเหมือนคนร่ำรวยแต่ว่า เออ จากนี้ไปฉันจะมอบหมายให้เจ้ารับผิดชอบดูแลดินแดนเหล่านี้ ทุกสิ่งทุกอย่างที่นี่จำเป็นต้องจัดระเบียบเสียใหม่ เออเออ เออพอคิดดูแล้วข้าก็ยังอยากอยู่กับแอนนาถ้าช่วยส่งข้ากลับไปหานางได้ไหมสายไปแล้วสหายเอ๋ย เพอร์เดียมเฟนริส กิสเลน ส่งจดหมายถึงเอมิเลีย บอกนางไปว่าเราต้องเร่งแผนการให้เร็วขึ้นหน่อย